คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตาม หรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักด้วยนะครับผมสำหรับสูตรนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังเม็ดเดียวได้อยู่ที่0นะครับมา 0440 ตัวเจาะเต็มคาราเบลนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 นะครับ หรือว่าเดือน 5 นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 8 แล้วนะครับผม FC มิตรรัก นะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับผมข้อสอบออกอยู่ที่564091นะครับ บางพื้นที่นะครับเอาข้อสอบ56นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางพื้นที่ก็เอา64นะครับบางที่ก็เอา40นะครับข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ091หรือว่า91ที่ไหนก็เอาเป็นบนหมดนะครับสำหรับข้อสอบบนนะครับต่างจากข้อสอบไทยนะครับข้อสอบไทยจะออก091ไปออกข้อสอบล่างต่างหากนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะครับตัวเด่นนะครับก็เข้า4004เม็ดเดียว0นะครับก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เลขข้อสอบตารางแตก3ตัวนะ4ตัวเลยนะครับ4091นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากจะชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบคำนวณนะครับเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทอง แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับจะเป็นเลขตารางวันนะครับ จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบล่าสุดนะครับออกวันจันทร์นะครับแอดได้4กับ0นะครับสำหรับ3ตัวเด่นนะครับแอด409นะครับเข้าทุกตัวนะครับสำหรับแตก4ตัวที่มาของคำว่าแตก4ตัวก็คือ4091นะครับสำหรับข้อสอบที่คำว่าแตก4ตัวก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี นะครับต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับผมก็จะมีเลข9 9กับ6กับหัวได้เลยนะครับตัวเดียวกันถ้าตัวเด่นมาก็จะมีเลข0เลข5เลข1เลข8เลข2คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับ ข้อสอบงวดนี้นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางสูตรของมังกรทองก็จะมีเลข0เลข1เลข5เลข6เลข8นะครับแล้วก็ข้อสอบเลข9นะครับชุดวินนะครับ6ตัวพอนะครับผมไม่ซีพี่น้อง7 8 9 10ตัวก็ไม่ได้นะครับชุดวินเดี๋ยวพี่น้องบ่นเอา ข้อสอบ10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องบ่นเอานะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดนะครับอยู่ที่1นะครับสูตรบวกออกมาได้สายวิ่งสายรูดรูด1นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ1แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับผมจะเจาะให้ประมาณ3คู่นะครับชอบค่อยรูดนะครับเน้นรูดเลยนะครับก็จะมี01 81 91นะครับสำหรับเด่น1นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับ สำหรับกลัวพลาดนะครับก็จะเป็น01 61 81 91 51นะเพราะว่าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ5คู่6คู่หรือว่ารูดเลยโอกาสพลาดจะน้อย สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ1แอดคิมจะรองให้นะครับผมบางทีก็มาตัวรองนะครับจะรองให้อยู่ที่9จะมี09 92 98นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ9นะครับหรือว่า90 91 92 98 95ก็ได้นะครับสำหรับพระรองนะครับบางทีก็มาพระรองนะครับ เลขในรางมี6ตัวนะครับแอดจะลองให้ประมาณ2คู่นะครับบางทีก็มาทั้ง2นะครับบางทีก็มา3ตัวเลยนะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยงวดที่แล้วมาทั้ง3เลยนะครับ049เต็มแม็กนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ5นะครับจะมี05 51 59กับหัวด้วยนะครับผม9กับ6ตัวเดียวกันนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับแอดจะกลับให้ถ้ามันมา5665แล้วก็จะวาวุ่น นะครับ61ก็91นะครับอันนี้ใครจะกลับก็แล้วแต่เป็น6นะครับเป็น62หรือว่าเป็น68นะครับมันชอบกลับหัวนะใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเห็น9มาไอ้คิมมันไส้นะถ้าบวกได้ <laughs> มันชอบกลับหัว ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ FC พี่น้อง ไม่ชอบตัวที่แอดคัดให้นะครับจับคู่ในตารางได้เลยนะครับสำหรับใครอยากได้ตัวติ๊กก็ลอง8191 9298นะครับ5159นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ บางท่านบอกว่าแอดคิมเม็ดเดียวทำไมตั้งเยอะจังนะครับทำไมเม็ดเดียวตั้ง9ตัวนะครับ9คู่ ฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ1เลย1ตัวเดียวเลยนะครับ10ก็ไม่ต้องมาเอานะครับเพราะมันเป็น2ตัว81ก็ไม่ต้องมาเอาเอา1เคเล่เลยนะครับเหมือนงวดที่แล้วเอา0เคเล่เลย <laughs> นะครับเอาไปต้มยำทำแกงไงเอาไปก็แล้วแต่นะครับก็คือ1ตัวเดียวอันนี้คือรองนะครับพี่น้องอยากได้ตัวรองลองให้หน่อยแอดเพื่อความชัวร์ประมาณนี้นะครับอยากได้ตัวรองเพื่อความชัวร์นะครับก็ลองให้ใครชอบตัวรองก็หยิบยองตัวรองใครชอบเม็ดเดียวก็เม็ดเดียวนะครับผม สำหรับสุดเจาะ4ตัวนะครับใช้เลขผสมนะครับ5090เลขในตาราง5081นะครับเลขในตาราง0956นะครับเลขในตาราง สำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่5 9 0 9 5 1นะครับข้อสอบชุด6ตัวนะครับจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี11 99กับหัวด้วยนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันสายเบิ้ลแล้วก็5เจาะให้4คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดมินคีนำโชคเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียว0เข้า04นะครับชื่นชอบกดออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบนะครับชอบเลขวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งล่างนะครับหรือว่าชอบวิ่งบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิป จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ